ครบรอบ 50 ปีของการจากไปของนักกังฟูระดับตำนานบรูซลีค่ะ วันนี้ผู้คนที่ยังชื่นชมในตัวเขาก็ไปรวมตัวกันที่อนุสาวรีย์ฮ่องกง แฟนคลับจากทั่วโลกเดินทางไปที่อนุสาวรีย์ของบรูซลีใน Avenue of Stars เขตปกครองพิเศษฮ่องกง เพื่อนำดอกไม้แสดงความระลึกวันครบรอบ 50 ปีที่เขาจากไป หลายคนร่วมโชว์ลีลาการควงกระบองสองท่อน และการแสดงจิตคุนโด หรือการต่อสู้มือเปล่า ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของบรูซลี หนึ่งในแฟนคลับของบรูซลีจากเกาหลี บอกว่าชื่นชอบบรูซลีมาตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเด็ก และก็อยากที่จะเป็นอย่างเขาบ้าง จึงได้ฝึกฝน weight training มาเป็นเวลา 50 ปีค่ะ เมื่อ 50 ปีที่แล้วบรูซลีนักแสดงหนังกังฟูในตำนาน จากไปด้วยวัยเพียง 32 ปีเท่านั้น ก่อนที่ภาพยนตร์เลื่องชื่อของเขาอย่าง Enter the Dragon ไอ้หนุ่มซินตึง มังกรประจันบานจะเข้าฉายค่ะ